ใจนักเลงจึงปวดร้าวจะตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไป ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไป
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปิน Hall of Fame ของเราประจำปีนี้นะครับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงครับ ขอเชิญพี่อ๊อฟรับถ้วยเลยครับผม ขอเสียงปรบมือนะครับ
กดปุ่มไหน ขอบคุณครับขอบคุณมาก ผม ชีวิตก็ได้รางวัล มาพอสมควร ไม่เคย ดีใจเท่ากับรางวัลนี้เลย เป็นประโยคที่พูดแล้วเหมือนตอแหลเนาะ แต่มันคือความจริงเพราะว่านี่คือรางวัลเพลงรางวัลแรกในชีวิตของผมครับ ควรจะดีใจไหม ใช่ไหมครับ ขอบคุณมาก SEED 10 SEED 10เนาะ10 ปีแล้ว ขอบคุณสำหรับเกียรติอันยิ่งใหญ่นี้ ใครจะคิด ชีวิตจะได้รางวัลทางเพลงเสียงก็ นะ เสียงร้องมันก็แบบนะ โชคดีที่หน้าตามันดีเพลงมันเลยดังนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณป๋ามากอ้าวป๋าเชิญครับผมเมื่อกี้เห็นกดตุ่มอะไรของเราที่ยิกเลยเก็บกดจากที่บ้านเมียไม่ให้เล่นอะไรเหรอ
อะไรนะก็
เมื่อกี้เห็นกดอะไรยิกเลยที่บ้านเมียไม่ให้เล่นอะไรเหรอ
สวัสดีครับ
ที่บ้านไม่มีกฎครับ
อ๋อ
นะครับอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีชุด
เมื่อกี้บอกว่าเป็นรางวัลแรกในการ
นี่เพลงครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ถ้าเพลงป๋าเนี่ยเวลาขึ้นมานี่ไม่มีใครร้องไม่ได้นะ
ครับก็ขอบคุณ
เอาไม่อะไรกับหนูสักหน่อยเลยเหรอ ไม่แบบว่า
ก็ขอบคุณไง
อ๋อขอบคุณมากครับผม
เขาร้องเพลงเราเราก็ขอบคุณเขาที่เขาร้องเพลงเรา
ครับ แล้วป๋ามอไซค์จอดไว้ไหนครับเนี่ย
เรา มอไซค์วิน
อ๋ออ๋อมาวิน
มอไซค์จอดที่วิน
อ๋อครับผม
ครับ ศิลปินหลายท่านงานนี้อยากร้อง ผมว่าแต่ละท่านคงอยากร้องไม่ต่ำกว่า10เพลง
<laughs>
แต่ว่าปัจจุบันเพลงของนักร้องไม่ใช่เพลงของเรา ของนักร้องแล้ว
อ่า
เลยร้องไม่ได้
ครับผม
นะครับวงผมบอกว่าขอร้อง20เพลงได้ไหม ได้เพลงเดียว นะครับ งงสิงงใช่ไหม
ไม่งงครับไม่งงมันบางคนนี่ตอนนี้รู้สึกแสบๆคันๆนะเพราะว่าโดนกัดนะ
ไม่ได้กัดแต่ว่าเรากำลังจะบอกจริงๆแล้ววันนี้สำคัญเรื่องของลิขสิทธิ์เป็นสิ่งสำคัญมากมันเป็นสิ่งที่ต้องให้เกียรติกันนะครับเพราะว่าแต่ละท่านก็ใช้สมอง
จริงๆสำคัญมาก ใช่ฮะ
ใครเอาเพลงเราไปร้องเราก็หงุดหงิด
อย่างสมมติเพลงใจนักเลงอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าสมมติว่า พี่อ๊อฟร้องใจนักเลงไม่ได้แล้วประเทศชาติจะอยู่กันยังไง
ผมร้องไม่ได้สงกรานต์ก็ร้องได้ไง
อ๋อ
มันก็มีเพลงใจนักเลงขอบคุณมาก ใช่สงกรานต์เปล่าวะ หน้าคล้ายผมจำได้
เออ
หน้า
นะฮะสุดยอดมากนะครับถือว่า
ตกลงให้ Hall of Fame ของตลกป่ะครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ป่ะจริงๆครับเป็น Hall of Fame